อาการของคนเป็นโควิดแต่ว่าเสียงลั่นโรงพยาบาลโอ้ เมื่อนักนักดาราเต้นในตำนานติดโควิดนะครับ แต่ว่ากับบยอท่อต่อการแดนออมโรงพยาบาล
ออกกำลังกายลูก
นักนักเต้นอันดับหนึ่งของอันหินเหล็กไฟติดโควิด
เด้ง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 
นักนักเต้นเบอร์หนึ่งของอายสู
เดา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 
จังแมงกูเกิดมาเดาจังแมงกูเกิดมาเดาจังแมงกูเกิดมาเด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 า
เด้ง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 อ่ะ
ตอนนี้กูเป็นโควิดตอนนี้กูเป็นโควิดตอนนี้กูเป็นโควิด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 
โอ้
โอ้
เต้นโชว์คุณหมอเลย
เอาไปเรียนไปน้ำเพลินเลยลูกบ๊ายบายโน
จะไป
ผลออกน้องรับเชื้อปฏิคุณแม่ก็เดินทางตัดสินใจมาทันทีภายในสิบนาที
ไม่มันมีมันมีความรู้สึกเป็นทำแมงทำแมงอยู่
พออย่างตี
มีมามีมีความกังวลมันเหมือน
มาตลอดอยู่แล้ว
เรื่องที่บ้านเช่าอันอันเช่าโรงแรมไว้ไปเที่ยวน่ะนะจากวันนี้ความรู้สึกคือยังเจ้าของสิบ่ทันบ่ทันได้ไปนี่นะบ้านนี้ มันขึ้นนี่นะ มันขึ้นนอน บ้านนี้ ในตามันไออยู่ไออยู่สองสามเทื่อนี่แหละ คิดอยู่เลยว่าเฮ้ยมันวันไอคือไอเนาะสนุกผู้แม่ก็ไอเด้ผู้แม่ก็รู้สึกไอเมื่อคืนนะไอบ่วันกับลูกรู้สึกไอ
นายแต่
เพราะว่าดมลูกไว้ดมธรรมดาเด้ดมเกลียดจริงเหรอหมู่บ้านบอก ขั้นข้อบอก
โอ้ยบ้านนานางเลยแบบใช่
นั่นเดี๋ยวมันก็บอกอาการนี่ยังไง
บอก
งานได้ขึ้นแล้วมึง
อ๋อเออเราถือ
แต่ว่าอันอันแต่ว่าลูกไอ้เกสเป็นเป็นมือเดียวเด้ใครใครสูงขึ้นมือเดียวกะกะกะเศร้า
โอ้ยอันนี้ตอนเมื่อวานเรื่องแบบเป็นอย่างละเอียด ขิงธรรมดาแล้วพ่อไปขวางเงินมาเอาอีกแล้วล่ะ
มันเป็นถึงถึงโล่งๆสั่นแหละ
จะเลยตกใจเนาะเอ็น
แต่ว่ามันไข่เมื่อกี้ชั่วโมงเลยตอน
จะมาศูนย์โทรหาใครกับบ่รับ
ตอนนี้เป็นไข่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ย ก็ไม่ยินว่ะ ไอ้คอยเบิ่งว่าหันน่ะมีอันสายแบบเดียวแต่มันไม่ได้ยิน
นี่
ยังสิโทรหา
อะไรคะ
โอ้ซีเมนตอนเล่นเกม มันสีดังอยู่แต่ว่ามันสิเขาเปิดเพลงมันไม่ได้ยิน
ตอนเล่นเกมละตอนไล่ในกลุ่มละ
เออเพราะว่าสองทุ่มครึ่งของ
จ้าจ้าจ้าไพลูก
เกิดการชนะ อย่าไปอย่าไปหอม
ยายอย่าไปไกลนะไม่ละลูก
หยดหยดหยด
เอาเอา
เรียนเอากันอยู่นี่จะแต่มาแล้วพี่น้อง
ไปไปที่ร้อยเรียนออกไป
ไอตา ทูจายังคีโตสคีโตส
อืม
คีโตสหรือยัง
อันที่สองเห็นแล้วเนี่ย
เฮ้ no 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 no
ไปจองตั๋วไปกรุงเทพอย่างดีนี่
no
เดี๋ยวเลยลงก่อน
อืม
ฮะ
no ไปบินก็เลื่อนได้
เลื่อนก่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงจะไป
ใช่ใช่
อืม
โอ้ยลูกกูล้ม